ตำรวจสน.ห้วยขวางนำกำลังเข้าตรวจค้นบาร์โฮสชื่อดังในพื้นที่ตามคำสั่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งตรวจค้นนักท่องเที่ยวและพนักงานกว่า หกสิบ คน พร้อมตรวจสารเสพติดและล็อกเกอร์เก็บของแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางย้ำการตรวจเข้มเป็นการป้องปรามยาเสพติดและอาวุธซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเด็ดขาดในสถานบริการหวังให้ผู้ประกอบการร่วมมือรักษาความปลอดภัยในสถานบริการพร้อมเตือนว่าหากพบการกระทำผิดจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดพร้อมกันนี้ประชาชนหากพบเบาะแสการมั่วสุมยาเสพติดในสถานบริการสามารถแจ้งได้ที่สน.ห้วยขวางโทร ศูนย์ สอง หก เก้า สอง หก หก เก้า หนึ่ง หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า